คลิปนี้จะมาเจาะแผนการเล่นลิเวอร์พูลหลังจากที่คว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคมาได้แน่นอนว่าอิซัคนั้นซื้อมาในราคาระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ยังไงก็แล้วแต่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ให้อิซัคสำรองแน่ๆแต่เอกิติเก้นั้นก็ซื้อมาแพงด้วยเช่นกันและฟอร์มดีด้วยเท่ากับว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับน่าจะมีระบบการเล่นที่หลากหลายมากในฤดูกาลนี้วันนี้เลยมาเจาะเลยนะครับเรานับจากเกม pre-season รูปแบบการเล่นลิเวอร์พูลตั้งแต่นะครับที่ลิเวอร์พูลมีมาในยุคของอาร์เนอร์และนะครับสมัยอาร์เนอร์นั้นยังคุมเฟนูดอยู่วันนี้มาเจาะลึกแบบเต็มๆเลยว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นในรูปแบบ formation ไหนบ้างซึ่งแน่นอนว่ารายละเอียดการเล่นแรกนั้นเป็นแผนที่ลิเวอร์พูลใช้มาโดยตลอดเลยนะครับก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็คือจะเป็นระบบนะครับกองกลางสามคนนั่นแหละโดยมีกองกลางตัวรุกหนึ่งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยเชื่อว่าเอกิติเก้นั้นเนี่ยก็สามารถสอดแทรกได้ในการเล่นปีกก็ได้นะครับหรือนะครับก็จะเล่นหน้าก็ได้ในบางเกมแต่หลักๆแล้วนะครับอิซัคนั้นก็จะเป็นหน้าตัวเป้าให้กับลิเวอร์พูลซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยผมว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นจะใช้บ่อยมากในฤดูกาลแต่นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับในแต่ละเกมด้วยไม่ได้หมายความว่านะครับทั้งเกมเลยจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีปรับแน่นอนในการเล่นอาจจะปรับนะครับในการเล่นเป็นหน้าสองคนถ้าแบบว่าส่งเอกิติเก้ลงมาบางช็อตบางจังหวะเอกิติเก้นั้นสามารถเล่นปีกซ้ายได้และบางช็อตบางจังหวะเอกิติเก้นั้นก็จะขยับไปเล่นหน้าคู่นะครับกับอิซัคแล้วก็ส่งนะครับฟลอเรนเวียตนั้นเนี่ยไปยืนปีกซ้ายในบางจังหวะด้วยเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดเป็น formation เนาะอย่าง formation สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับลิเวอร์พูลนั้นก็จะสามารถใช้ประโยชน์นะครับจากการที่มีกักโปปีกซ้ายเอกิติเก้เล่นปีกซ้ายก็ได้หรือแม้กระทั่งนะครับเจ้าหนูริโอเอ็นกูโมฮาก็สามารถเล่นได้ด้วยเช่นกันในระบบนี้ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ลิเวอร์พูลใช้หลักๆในฤดูกาลนี้เพราะว่าซ้อมมานะครับแต่อีกหนึ่งรูปแบบที่น่าสนใจระบบนะครับที่ลิเวอร์พูลจะเล่นกองหน้าสองคนนะครับก็คือจะเป็น สี่ สี่ สอง มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับเป็น สี่ สี่ สอง สมัยก่อนเลยที่ทุกคนเห็นนะครับระบบนี้ยังสามารถเล่นได้นะในยุคปัจจุบันนะครับก็คือถ้าบุกก็เอาบุกไปเลยเป็นกองหน้าสี่คนนะครับก็คือซาร่าขยับขึ้นได้เวียดขยับขึ้นมาแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าขึ้นสูงมากนะครับต่ำลงมานิดนึงนะครับแต่เวลาเล่นเกมรับก็สามารถ drop ผู้เล่นนะครับลงมาเล่นเกมรับได้หมดเลยนะครับมันก็จะมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียซึ่งจริงรูปแบบการเล่น สี่ สี่ สอง นั้นลิเวอร์พูลก็ใช้นะในฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เราเห็นว่าซูเปอร์สไลน์นั้นเล่นเป็นกองกลางตัวรุกแต่เวลาลิเวอร์พูลเล่นเกมรับ press นั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะยืนเป็นหน้ากระดานเลยนะครับซูเปอร์สไลน์ยืนคู่กับกองหน้าเลยนะในฤดูกาลที่แล้วจึงทำให้ฤดูกาลนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเอกิติเก้เอกิติเก้นั้นสามารถลงมาเล่นต่ำได้สามารถ press ได้ก็เล่นในระบบ สี่ สี่ สอง ได้ด้วยเช่นกันและรูปแบบที่ลิเวอร์พูลนั้นจะทำการสวนกลับเอาง่ายๆเลยนะครับซาร่านั้นไม่จำเป็นต้อง drop ลงมานะครับช่วยนะครับทางด้านของฟิมปงเยอะรอในจังหวะนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นจะสวนกลับแล้วก็เป็นการสวนนะครับเรียงหน้ากระดานไปสามคนโดยมีโฟเรนเวียตนั้นสนับสนุนนะครับปีกซ้ายด้านหลังนะครับจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ยังเล่นในรูปแบบเดิมได้ด้วยการสวนกลับนะครับในรูปแบบที่ซาร่านั้นเล่นเป็นปีกนะครับตัวรุกซึ่งลิเวอร์พูลนั้นจะเก็บกินประโยชน์ตรงนี้ได้สูงมากๆจากรูปแบบการเล่น สี่ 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 สอง หรืออีกหนึ่งรูปแบบนะครับเป็น สี่ สี่ สอง เหมือนกันแต่นะครับซาร่ากับทางด้านเวียดนั้นจะหุบเข้ามาข้างในกลายเป็นกองกลางตัวรุกนะครับและนะครับลิเวอร์พูลนั้นจะให้ฟิมปงและเคอร์เคสนั้นดันขึ้นไปเลยนะครับเคอร์เคสอาจจะไม่ต้องดันสูงนะครับแต่ฟิมปงสามารถดันขึ้นนะครับเป็นปีกได้เลย ซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบเดียวกันนะครับที่ฟิมปงนั้นก็เล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับที่ดันไปปีกสูงเลย และนะครับดูจากนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเสริมแบ็กซ้ายแบ็กขวามานะครับที่เป็นปีกจ๋าแบบนี้ก็คือแบบว่าเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เล่นในรูปแบบปีกได้นะครับและก็ขยับซาร่าเข้ามาตรงกลาง ตรงเนี้ยผมว่าจะได้ประโยชน์นะครับในหลาย ๆ ฝ่ายในการเล่นนะครับอย่างซาร่าอย่างเงี้ยพี่แกนั้นเนี่ยด้วยอ่ะเราต้องยอมรับว่านะครับอายุของซาร่าในตอนนี้ speed มัน drop ลงอยู่แล้วนะครับและซาร่านั้นนะครับช่วงหลังๆ ก็จะมีทีเด็ดทีขาดมากๆในการจ่ายลูกทะลุช่องนะครับถ้าซาร่าขยับเข้ามาข้างใน แน่นอนซาร่านั้นการ press ก็ไม่ต้องเยอะมากขึ้นนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นสามารถยืนนะครับคุมโซนได้ในการปกป้องนะครับไม่ให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นบุกเข้ามาได้ หรือซาร่านั้นนะครับก็สามารถจ่ายทะลุช่องได้ สอดขึ้นไปเล่นกองหน้าได้นะครับในบางจังหวะนะครับแล้วก็จะมีเวียตคอยสนับสนุนด้วย และทางด้านแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นสามารถดันขึ้นไปสูงได้เลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อโจมตี ผมบอกก่อนว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาดันขึ้นไปสูงนั้น ไม่จำเป็นนะที่แบบว่าต้องเปิดบอลแม่น หรือว่ายังไงการที่ซ้ายขวานั้นดันขึ้นไปสูง มันจะกดนะครับทำให้ทั้งปีกซ้ายปีกขวานะครับของอีกฝั่งหนึ่งนั้นไม่สามารถเล่นเกมรุกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพราะว่ามันก็ต้องกังวลในการเล่นแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นก็ต้องพยายามหุบเข้ามา เพราะไม่อย่างนั้นนะครับทางด้านของซาร่าแล้วก็เวียตจะมีพื้นที่ในการเล่นเยอะมากๆ ซึ่งเล่นแบบนี้เป็นการ overload คน มันเป็นรูปแบบการเล่นนะครับที่ค่อนข้างเสี่ยง แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลนั้นเล่นอยู่ก็จะอยู่หมัดเลยสำหรับรูปแบบการเล่นนี้ และเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะใช้รูปแบบการเล่นนี้บ่อยด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ ในการเจอทีมแบบไหน จะเป็นการเจอในการเล่นทีมเล็กๆนั่นแหละเวลาเจอทีมเล็กปักสามารถใช้รูปแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะ overload คนทีมเล็กนั้นนะครับที่รอสวนกลับอยู่แล้วเนี่ยโอเค มันก็จะเป็นข้อเสียอยู่แต่ลิเวอร์พูลนั้นก็จะไม่ให้กาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์หรือโซบอสไลถ้าแบบว่าใครไม่รู้นะยืนคู่กันนะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นสูงสามารถยืนคุมโซนข้างหลังได้และเป็นแบบนั้นนะครับลิเวอร์พูลจะสามารถคุมเกมได้อยู่หมัดและในรูปแบบนี้นะครับก็จะทำให้ทั้งเอกิติเก้และอิซักนั้นนะครับเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพด้วย เพราะปกติแล้วเนี่ยโอเค ถ้าเล่นแบบเนี้ยคู่แข่งนั้นจะเล่นตั้งรับลึกมากใช่ไหมแต่พอแบบนี้ปั๊บซาร่าแล้วก็เวียตสามารถสนับสนุนนะครับจากด้านหลังได้ มันทำให้มีพื้นที่เยอะมากๆแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นก็ดึงตัวประกบได้นะครับบอกเลยว่าเป็นนรกของคู่แข่งแน่นอน หากลิเวอร์พูลเล่นในรูปแบบนี้นะครับและทุกคนนั้นคิดว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นในรูปแบบไหนบ้างนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้หลักๆที่ผมพูดแหละว่าแผนที่เราเห็นปกติเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าใช้อีซักปีกซ้ายกักโปก็ได้อิกิติเก้ก็ได้ หรือระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแบบ formation ปกติเลยถ้าเราพูดก็คือ formation แบบแมนยูสมัยก่อนนะแบบนี้ก็เล่นได้นะครับดีด้วยสมดุลนะครับเล่นรุกได้รับได้นะครับคือรุกเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นสามารถดันขึ้นไปได้เลยนะครับหรือเล่นเกมรับนั้นก็สามารถยืนเป็นแผงกระดานได้เลย ไม่จำเป็นต้อง press เยอะโลไปตามบอลนะครับก็สามารถเล่นเกมรับได้ หรือนะครับเล่นในระบบที่ซาร่าและเวียดนั้นหุบเข้ามาเป็นกลางตัวรุกอันนี้ก็ได้นะครับใช้สำหรับ overload ในการกดเกมรับของอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นรูปแบบหลักๆ แน่นอนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นในฤดูกาลนี้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า อ่าไอรูปแบบเนี่ยอิซักลงเล่นในตำแหน่งตัวจริงเนี่ยผมมองว่าก็คงไม่ใช่ หนึ่ง สอง เกมหรือ สาม เกมที่จะถึงนี้ เพราะอิซักนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มี match fit ในการเล่นเลยนะครับก็คงต้องไต่ระดับในการเล่น มันจะเป็นทางเลือกที่ดีทั้งต่อลิเวอร์พูลและนักเตะนะครับถ้าเราฝืนเอานักเตะลงนะครับทั้งที่เนี่ยไม่ค่อยได้ลงเล่น มันจะมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับเพราะว่านักเตะอาจจะเจ็บได้นะครับหรือรูปแบบหรือฟอร์มการเล่นต่างๆ และยังต้องปรับเข้ากับระบบลิเวอร์พูลอีกนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเราคงเห็นลิเวอร์พูลนะครับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะเล่นในหลาย ๆ รูปแบบแน่นอน ต้องย้ำก่อนว่านะครับบางทีเราเห็นนะการจัดแผนนั้นโอ้ยสี่ สอง สาม หนึ่ง มาแต่แรก แต่ใน หนึ่ง เกมไม่มีทางนะครับที่ทีม หนึ่ง ทีมจะเล่นรูปแบบเดียวเขาเปลี่ยนแน่นอนนะครับจะมีเล่นเป็น สี่ สี่ สอง บ้างบางจังหวะ สี่ สอง สาม หนึ่ง บ้างบางจังหวะนะครับหรือเล่นในระบบหุบมาได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ในรูปแบบการเล่น เพราะมันจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบสไตล์การเล่น overload คนลงไป และทุกคนเห็นบ้างครับฤดูกาลที่ถึงนี้พี่ลิเวอร์พูลของเรานั้นจะเล่นในรูปแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวช่องของเรานั้นจะมีคลิปไลฟ์สดหลังเกมเยอะขึ้นนะครับอาจจะชอบมากอาจจะไลฟ์สดหลังเกมทุกเกมเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะมีคลิปเจาะแบบนี้มีอะไรต่างๆนะครับพยายามทำให้มันหลากหลายรายการให้ทุกคนได้รับชม ฝากไว้ด้วยละกันนะครับกดติดตามช่องผมด้วย X Over Football เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบเก้า บาท หรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น สามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย แอดไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด อย่าลืมแอดไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้